อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Identity V กันด้วยนะครับ ก็ ในคลิปนี้นะ ผมก็จะขอมาพูดอะไรหน่อยในส่วนของ เกชาไก่เจียกระลุยแรงนะฮะก็ อีกวันหนึ่งก็จะทำการ re season แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะหยุดในช่วงของเกชากระลุยแรงกันไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ถือว่าอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะ ในส่วนของน้องนิ้งเป็นคนเล่นนะ ในส่วนของซีซั่นหน้า ผมจะเอาตัวอะไรมาไต่ดี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็อยากได้ตัวที่ผมถนัดมากกว่า ถามว่าผมถนัดหมูไหมก็ไม่อะ <laughs> ก็เป็นพวกนาอีฟหรือว่าคาวบอยอะไรอย่างงี้ก็เล่นได้อะถ้าแบบ มันแบบคือเราไม่ได้เล่นพวกคาวบอยหรือว่าเล่นอะไรนานๆเนี้ยเวลาเราไปเล่นนาอีฟบ่อยๆอะนาอีฟมันกระโดดไม้เร็วใช่ปะแล้วเราแบบ เรายังไงวะเราจะกระโดดจังหวะพลาดอะครับนะโอ้โห จังหวะพลาดแบบว่า จังหวะเราไม่ควรโดดแต่เราก็โดดอะ <laughs> คือเราติดนิสัยที่ข้ามไม้ไวแล้วไง เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าซีซั่นหน้าผมจะเอาอะไรมาไก่เจียกระลุยเล้งกันนะ อาจจะเป็นหมออีกก็ได้ นะเพราะว่าได้ข่าวว่าเร็วๆนี้หมออิงฮอยจะมาหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ ผมก็โดน spoil มาเหมือนกันไม่รู้ใคร spoil นะโอเคมาเรามาดูกันเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้กันดีกว่านะครับใครที่ยังไม่ทำเต่าให้ครบ100ก็อย่าลืมไปทำกันนะ มาครับผมมาในส่วนของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะ <laughs> มีในส่วนของนักโทษนักบวชหญิงแล้วก็ทหารรับจ้างแล้วก็แม่มดสาวนั่นเองนะครับถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือ อะไรนะ Prisoner Priest แล้วก็ Mercenary แล้วก็ อะไรวะ Enchanter นั่นเองนะครับโอเคตอนนี้น้องนิ้งโดนฟาดหน้าไปหนึ่งทีนะในส่วนของ Survivor นะมาแล้วฮะตรงนี้ต้องไล่กันก่อนนะครับจะไปหรือเปล่าจะตามมาที่บ้านเล็กกันต่อนะเหมือนว่าเจอนาอิฟคนแรกเลยแบบนี้ถือว่าลำบากอยู่เหมือนกันฮะ ไม่มีทางเลือกฮะ teleport ยังไม่มาผมบ้านเล็กนี้ถือว่าจุกได้นานนะ ถ้าจุกกับนาอิฟนี่คือนานนะเรื่องนะนาอิฟเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าจุกง่ายนะข้ามไม้เร็ววางไม้ก็เร็วแล้วก็ สามารถใช้ปลอกแขน dash หนีได้ด้วยนะ โอเค น้องนิ้งพยายามหาเครื่องสั่นครับผม โอเคเจอเครื่องสั่นเรียบร้อยฮะ teleport มาตรงนี้เจอในส่วนของลูก้าเบลก้าฮะ โดนตีไปหนึ่งทีครับผมตอนนี้เข้ามาเจอตัวปั่นอย่างนี้ถือว่าโอเคเลยนะเอาเมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้อะไรนะ โดนตีล้มไปที่เรียบร้อยฮะในส่วนของลูก้าเบลก้านะโอ้โห เอาเรื่องครับผมเอาเรื่อง ตอนนี้เราต้องจับเขาไปนั่งกันก่อนนะฮะเดี๋ยวก็น่าจะเป็นนาอิฟนะที่มาช่วยอันนี้เครื่องปั่นไฟยังคงเหลือ4เครื่องนะฮะ เอ้ยยังเหลือ5เครื่องอีก4เครื่องบ้าบอคอแตกเลยล่ะ <laughs> เอาฮะเดี๋ยวก็งงมา <coughs> เขาถูกบีบให้มานะแต่ว่าเฟิร์สหูยังไม่ขึ้นนะอ่ะขึ้นเรียบร้อยละ เป็นไปได้ไหมทางนี้ฮะจำไว้ว่านะอีฟเขาอยู่ตรงบ้านเล็กแล้วก็ช่างจะวิ่งมาตรงนี้ เป็นไปได้นะที่จะมาทางขวานะ ถ้าไม่ใช่ตัวอื่นมาช่วยครับ โอเคมาเรียบร้อยแล้วนะใช้คลิปตีเบิ้ลนะผมตีโดนไปหนึ่งทีตีฉันเลยช็อกได้เปล่าโอ้โหตีแล้วเก้าอี้ไปครับ โอ้โหเพโซเนอร์นะหรือลูก้าเบลก้าวิ่งโล่งๆแบบนี้ไม่มีไม้ให้เล่นแล้วฮะจังหวะนี้ต้องโดนแล้วครับผมต้องโดนแล้วครับอย่างนี้มีการ boost speed ไปหนึ่งทีฮะเกชาใช้เวลาไล่อยู่เหมือนกันนะมีการไล่มา มีการบล็อกให้จากนายอีฟนะ ยังไงครับผมลูก้าเบลก้ายังคงนั่งอยู่ตรงนี้ตีไม่โดนนะโอ้โหวัดเจ๊เก๋ขั้นเกินไปไม่ได้ครับผม เอาครับยังไงครับยังไงครับ ลูก้าเบลก้าโดนไปเรียบร้อยฮะโอ้โห โอเคครับผมนะเดี๋ยวก็จับไปนั่งกันก่อนตอนนี้เที่ยงปั่นไฟเหลือทั้งหมด4เครื่องแล้วนั่นเองนะ ยังถือว่าโอเคอยู่จับคนแรกนั่งได้เป็นเฟสที่2นะ ตอนนี้นายอิฟบาดเจ็บนะฮะต้องให้แม่มดมาช่วยหรือว่านักบวชหญิงนั่นเอง เป็นไปได้นะแต่เปิ้หูยังไม่ขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้เปิ้หูขึ้นฮะ ยังไงครับผม จะอยู่จะมาทางไหนจะไปหรือจะอยู่หรือจะไปครับผม บินขึ้นไปก่อนนะฮะจังหวะนี้ดูกันก่อนว่าเธอมาทางไหนอะไรนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นไอคอนไล่ล่าขึ้นมานะฮะตอนนี้กระโดดลงมาเลยหรือเปล่ากระโดดลงมาจะทำการตีเบิ้ลฮะแต่ไปแอบหลังกำแพงก่อนแอบหลังกำแพงตีนายอีไปหนึ่งทีฮะตอนนี้มาช่วยทั้งหมด3คนเลยเอ้ย2คนเลยนะเขาบอกว่ามีคนปั่นไฟเพียง1คนเท่านั้นนะตีลูก้าตีไม่โดนนะผมตีไม่โดนนะในส่วนของEnchanter โอ้ยมีการเข้า warp ใหญ่ฮะ เข้า warp ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเรามีในส่วนของอะไรนะ teleport นั่นเองนะ น้องนี้ต้องหาจุดเจอนะว่าลูก้าเขาล้มตรงไหนนะ ก่อนที่มันจะสายเกินไปฮะยังมีเครื่องให้ teleport อยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ล้มไป3คนนะฮะถือว่าเกมนี้แบบอย่างดีฮะ เครื่องปั่นไฟยังคงเหลือ3เครื่องนักบวชหญิงไม่มีทางเลือกฮะจำเป็นต้องฮิวให้เพื่อนอย่างนั้นเท่านั้นน่ะ ถ้าไม่ฮิวนี่ถือว่าโยนอยู่นะไม่ถือว่าโยนหรอก ไม่ถือว่าแบบหวานหมูฮะ ลูก้าบอก้าลุกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเหมือนจะทำการฮิวเพื่อแต่เกชาวิ่งมาแบบนี้ฮะ เหมือนจับไปนั่งกันก่อนนะในส่วนของEnchanter นะ จับ Enchanter ไปนั่งก่อนหรือว่าแพทริเซียเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปไล่ในส่วนของตัวอะไรกันต่อฮะ เหมือนนักบวชหญิงอยากจะมาช่วยครับผมโอเคตอนนี้มาเจ็บไปทั้งหมด4คนแล้วมีการสาบใหญ่มาจากแม่มดสาวไปฮะโอ้โหมีการสาบใหญ่ด้วยนะ เอาครับผมมีการรอหลังไหมโดนตีไปเรียบร้อยเหมือนกันฮะ ไม่แนะนำนะครับว่า hunter คนไหนตีข้ามไม้จริงๆไม่ควรรอหลังไม้แบบนี้นะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรารอก่อนนะ เหมือนน้องนิ้งพยายามที่จะหาเซอร์คนนี้ล้มนะแต่ว่าก็ไม่เจอฮะ โอเคกลับไปนั่งกันก่อนนะในส่วนของแพทริเซียจะเป็นเฟสที่2นะถ้าบีบบังคับให้ช่วยแบบตอนนี้ไม่หายเจ็บผมว่าเป็นไปได้ที่จะเป็นนายอิฟนะแต่ตอนนี้เขาฮิวกันแล้วในส่วนของนักบวชหญิงหายเจ็บไปเรียบร้อยนะ มาตรงพระแม่ตรงนี้มันจะหาเปิดหูนะแต่เปิดหูไม่ขึ้นนะผม เหมือนจะอยู่ตรงบ้านเล็กหรือเปล่าเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ที่เขาจะอยู่ตรงบ้านเล็กกันนะ ตอนนี้วิ่งไปเช็คกันก่อนนะ อย่างนี้เปิดหูยังไม่ขึ้นอยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่าอยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรงดังไฟเออร์โอ้โหเขาอยู่กันเสร็จแล้วแบบนี้แพทริเซียน่าจะบินนะผม คือจริงๆการตัดสินใจแบบนี้ถือว่าพลาดนะครับคือถ้าเราฮิวจริงๆอ่ะผมว่าควรฮิวพีเทสแล้วก็ให้พีเทสมาช่วยนะ แต่อันนี้พีเทสคือเขาจะฮิวกันต่อไงแล้วก็ปล่อยในส่วนของแม่วัดสาวบิน ผมว่าตัดสินใจพลาดอยู่ไม่ก็ถ้าแบบตัดสินใจแบบอยากล้มแทนจริงๆก็เป็นไปได้ว่าเอานายอิฟมาก็ได้เพราะนายอิฟโดนตีทั้งหมด2ครั้งถึงจะแบบล้มในทันทีแบบไม่เลือดไหลนะ ใช่ฮะคือเขาค่อนข้างตัดสินใจพลาดอยู่ที่โยนเพื่อนทิ้งไป1คนนะโอเคตอนนี้มีเปิ้ลหูขึ้นมานะเป็นเครื่องที่3ยังเหลือ3เครื่องกันแบบนี้มีการตีทะลุไม้เลยครับยังไงครับมีการฟาดไม้ไป1ทีฮะพุ่งทะลุมาแบบนี้โดนหรือเปล่าโอ้ไม่โดนนะโอเคเล่นมุมตรงนี้ถือว่าเล่นได้ฮะถือว่าสั้นอยู่แต่ถ้าเราพังไม้มันจะสั้นกว่าเดิมฮะยังไงครับผมยังไงครับตรงนี้มีการใช้ว้าไป1ทีฮะ ตีว้าไปก่อนนะจะทำการพุ่งหรือเปล่าจะทำการพุ่งหรือเปล่าโอ้โหมาเล่นไม้ตรงนี้ตีทะลุไม้ไปเลยครับผมโอ้โห เอาเรื่องครับ โอเคกลับไปนั่งเก้าอี้กันก่อนนะฮะเก้าอี้ตรงนี้ถือว่าสุดขอบแมปมากฮะถ้าจะมานี่ต้องโดนตี1ฮิตก่อนแน่นอนถ้าไม่ทำการแบบบินอยู่กับที่นะ หรือโดนตี1ฮิตแน่นอนฮะ แต่เหมือนน้องนิ้งพยายามที่จะดูเครื่องนะว่าเครื่องไหนสั่นนะ ตอนนี้มีเฟิร์หูขึ้นมาเหมือนบินอยู่กับที่ฮะ มันก็แล้วแต่กลยุทธ์ของคนที่จะเล่นนะ ถ้าแบบแจ็คเดอะริปเปอร์ถ้าเป็นมุมตรงนี้อ่ะเขาจะแบบเดินออกไปไกลๆเพื่อสังเกตเซอร์เพราะว่ามันมีแค่2ทางที่เซอร์มาได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับในส่วนของนาอิฟนะเหมือนพยายามจะเล่น phase อยู่ฮะเล่น phase แบบไม่รีบช่วยกันไปนะแต่ก็ตัดสินใจพลาดเหมือนกันหรือเปล่าที่ไม่ยอมบล็อกให้เพื่อนแบบนี้โอ้โหมีการตีนาอิฟไป1ทีฮะ แจกแผลกันไปก่อนนะครับตอนนี้ มาครับ ยังไงครับนักบวชนะครับนักบวชไปไหนแล้วน้องนิ้งทำไมน้องนิ้งตีมั่วแบบนี้ล่ะ เอาครับผมเหมือนอยากจะปั่นมากๆฮะเหมือนอยากจะปั่นมากๆในส่วนของลูก้าบาซ่านะนายเป็น phase สุดท้ายแล้วนะนายเราเป็นคำตอบสุดท้ายของเธอเธอคือคำตอบสุดท้ายของเราหรือเปล่าเธอคือคำตอบสุดท้ายที่มีขอเพียงเธออ้าว <laughs> ลูก้าผมลูก้าแบบนี้โดนฟาดไปหนึ่งทีนะฮะ โอ้โหเครื่องปั่นไฟเหลือหนึ่งเครื่องนะฮะ ครับผมพาไปนั่งกันก่อนพาไปนั่งกันก่อนนาอิฟตอนนี้โดนตีไหลแตกมากนะผมว่าฮิวค่อนข้างนานอยู่ถึงแม้จะมีพิเศษที่ มี debuff เอ้ยมี buff ที่สามารถทำให้ฮิวเพื่อนเร็วขึ้น 10% ได้ก็จริงนะแต่ว่านาอิฟแบบ5 stack เนี้ยผมว่ายากอยู่ ตรงนี้มี perk หูขึ้นนะพยายามที่จะหาในส่วนของพิเศษหรือนักบวชหญิงนะ น้องนิ้งเราไม่ยอมให้ปล่อยออกท่อแน่นอนนะเป็นไปไม่ได้ฮะ มาครับยังไงครับผม หากันก่อนนะเกิดหาแถวนี้กันก่อนนะมีเรดาร์หรือเปล่าตอนนี้ไม่มี perk ไล่ล่าขึ้นนะฮะก็แปลว่าเรามองไม่เห็นหน้าเกออะไรนะ เกอพยายามแอบอยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่าแบบนี้ ตรงรูตรงนี้น่าจะมีคนหรือเปล่าบินขึ้นไปดูฮะ ไม่มีครับผม โอเคลงมากันก่อนนะพยายามหาเคยให้เจอก่อนที่เขาจะ ตอนนี้นายอิฟลุกขึ้นมาแล้วพูดไม่ทันแล้วก่อนที่เขาจะลุกขึ้นมานะครับนายอิฟใช้ลุกเองไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็ทำการไล่ล่าไปเลยนะบอกให้ว่าถ้าเราตีเขาล้มได้เมื่อไหร่ก็จะไล่พีเทสบายฮะ ตีเรียบร้อยฮะตอนนี้ รอให้เขาเลือดไหลก็พอนะ โอเค ไม้ตรงนี้นะอิฟใช้ไปแล้วเรียบร้อยฮะ จำจุดที่นายอิฟพุ่งได้ฮะมีการ teleport ไปตรงนี้ในส่วนของพิเศษนะฮะเมื่อกี้มีการปั่นไฟแบบนี้โดนตีหรือเปล่าโอ้โหไม่โดนฮะเดี๋ยวนี้ต้องโดนแล้วครับโอ้โหมันจะแหลกฮะ อาการแหลกกำเริบฮะยังไงครับมีการ72มาก็โดนไปดิครับโอเคมีการกดยอมแพ้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เกมนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายของซีรีส์เกชาไล่ฟาดนะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ part ที่1จนถึง part ที่12นะโอเคเอาไว้เจอกันซีซั่นหน้าเดี๋ยวจะ Hunter น่าจะเป็นเกชาเหมือนเดิมแหละบ๊ายบาย
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals.